สวัสดีค่ะเพื่อน ผัดวุ้นเส้นหมูสามชั้นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยก็แซ่บๆด้วยกันเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะมะละกอจ้ะมะละกอสุกซื้อมาจากอัลดีเนาะค่ะเนาะ ลูกละสามยูโรเก้าเก้าเนาะค่ะ มะละกอสุกเก็บเม็ดพันธุ์ไว้ด้วยเอาไปบ้านเราไปปลูกเนาะ ไม่รู้มันจะเป็นหรือเปล่าขอใช้มือแล้วจะได้ มาจ้ะเพื่อนๆ แซ่บๆด้วยกัน มะละกอสุกจ้ะกินดีสำหรับท้องเนาะ สำหรับดีสำหรับลำไส้ค่ะ สำหรับคนแก่กินได้ยิ่งดีจ้ะ อืมหวานจ้วยๆ นี่จ้ะ ผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นหมูสามชั้นค่ะแล้วก็ทอดหมูสามชั้นค่ะเนี่ย ตอนทอดบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเนาะ เมนูดูง่ายๆดูไม่น่ากินแต่ว่าแซ่บเด้อค่ะเด้อมีใส่ข้าวสวยด้วยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าจะกินกับ ผักอะไรก็ได้ก็ว่าไป นี่ค่ะเพื่อน มาทักทายกันเนาะค่ะเนาะ อืมครับ อืม หมูสามชั้นลงท้องไปบึ้ม แซ่บ แซ่บค่ะแซ่บ เข้ามารับชมคลิปก็ดูคลิปให้จบก่อนเนาะค่ะค่อย คอมเมนต์ส่งเนาะ ดีสำหรับคนดูสำหรับช่องเราเนาะ ดีสำหรับเพื่อนๆจ้ะดีสำหรับเราด้วยเนาะ ขอให้เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้ดูแบบ มีความสุขเนาะค่ะเพื่อน ได้ก็แซ่บๆด้วยกันจ้ะ ดูให้จบคลิปเด้อค่ะเด้อกราบขออภัยหลายๆผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันตลอดมาเพื่อนใหม่เก่าเนาะ อร่อยมาก อืม แซ่บเลยค่ะเด้อ มาค่ะกินด้วยกัน กินช้อนมันไม่ถนัด มันต้องใช้ช้อนส้อมเนาะค่ะ เส้นๆแบบนี้ต้องช้อนส้อม เป็นข้าวของข่อยแบบช้อนเนาะจ้ะ มาเด้อค่ะเพื่อนโอ้ยเส้นยาวไม่ได้ตัดจ้ะ ไม่เผ็ดนะคะ นี่จ้ะแซ่บๆ ที่ไม่พูดเพราะอะไรเพราะว่า กินคำใหญ่เกิน กลืนไม่ลงมันแน่น ง่ายๆสไตล์เรา ทำอาหารทุกอย่างอาหารไทยไม่ต้องไม่จำเป็นจะต้องเอ่อ ตายตัวเป๊ะๆเนาะค่ะเนาะมีอะไรก็ใส่ทำกินลงไปได้ก็แซ่บคือกันจ้ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะเด้อ วันนี้ก็มาทำ ผัดวุ้นเส้นหมูสามชั้นเนาะค่ะแล้วก็ อ่ามะละกอสุกเนาะค่ะหวาน จ่วยๆเลยค่ะ วันนี้ทำสปาเกตตีให้ฝรั่ง ฝรั่งกินเมื่อสองจานเลยจ้ะ ตอนทำสปาเกตตีไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยววันหลังก่อน โอเคค่ะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยนะคะเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย